ขอต้อนรับสู่ช่องของ beruj barcolony ครับ ก็เดินกลับบ้านกันครับผม day 4 นะครับวันนี้ อนาคตอาจจะมี day 5 day 6 ผมกะว่าแบบเราจะไลฟ์ไปเรื่อยๆจนกว่าจะครบแบบ 365 วันเดินกลับบ้าน day 365 ตลกอ่ะ เออ ช่วงนี้ผมก็จะแบบไลฟ์แบบ อย่างเงี้ยเดี๋ยวผมอาจจะทำแบบ vlog อะไรเงี้ยเออ หรือมันก็ L-log ก็ได้นะ L-log L-log เป็น live log อะไรเงี้ยเออ น่าสนใจ vlog กับ live log อาจจะแบบ walk log เออแบบเดินเดิน log เดิน log เออไอ้เชี่ยคอนเทนต์ช่องเรามันเยอะนะ ตลกว่ะ ก็นะครับระหว่างนี้นะครับก็เดินกันไปชิวๆนะครับรอคนมาดูนะครับรอคนมาดูตอนไลฟ์นะครับไม่งั้นกูจะคุยกับใครครับนอกจากคุยกับหลัง คุยกับเขาเรียกว่าอะไรนะคุยกับคนที่มันมาดูย้อนหลังเว้ยซึ่งผมไม่สามารถคุยกับพวกคุณได้พวกคุณดูย้อนหลังอะผมไม่สามารถคุยได้เว้ย คือแบบถ้าผมจะคุยผมก็จะคุยได้แค่แบบว่าเฮ้ยตอบคอมเมนต์ได้แค่นั้นเลย ซึ่งคือผมจะพยายามตอบคอมเมนต์ทุกคนแต่ว่าแบบ กูก็ได้แค่นั้น คือวันเนี้ยผมแบบไปเฟซวันนี้ผมก็ทำงานปกตินะเออ แล้วก็หลังผมทำงาน เสร็จผมก็ไปเดอะมอลล์บางกะปิต่อ โคตรเหนื่อยเลย ไอ้เหี้ย แล้วผมก็กลับบ้านเนี่ย นี่กลับบ้านกันครับวันนี้ อืม สวัสดีครับ สวัสดีคนที่เข้ามาดูด้วยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ ก็เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเจ้าของช่องด้วยนะครับ <laughs> เป็นเขาเรียกว่าค่าน้ำไว้กินเวลาคอแห้ง ตลกว่ะ ค่าน้ำกินเวลาคอแห้ง วันนี้เรามาดูกันหน่อยครับว่า ระหว่างเราไลฟ์ไปเนี่ยมันจะมีคนมาดูกี่คนไม่พอนะครับเราจะเจอลิงหรือเปล่า แต่เมื่อวานผลประกอบการดีครับก็ได้คนติดตามเพิ่มมาหลายคนอยู่นะครับ <laughs> ช่วงนี้แบบเฮ้ยผลประกอบการดีนะเราได้คนติดตามเพิ่ม ระหว่างที่เราไลฟ์แบบ in real life สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะ แม่งการไลฟ์ in real life แม่งก็ได้คนติดตามเยอะนะกลัวมาก กลัวกูจะติดใจอย่างนี้แล้วกูจะไม่กลับไปนั่งไลฟ์แบบเกม Minecraft บนคอมอะ สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะ อย่าลืมก็ช่วยกันกดไลค์นะครับกดแชร์กด Subscribe ให้กับเจ้าของช่องเนี่ยเป็นเขาเรียกว่าค่าน้ำไว้กินนะครับ มันไม่ได้ตังค์หรอกไอ้เหี้ยมันได้กำลังใจในการแบบ เดินไลฟ์ไปเรื่อยๆ ตลกว่ะเป็นกำลังใจในการเดินไลฟ์เหี้ย ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ อยากคุยเรื่องอะไรก็คอมเมนต์กันได้นะครับ เพราะตอนนี้กำลังหมดเรื่องคุย นะครับ ผมก็เดินชิวๆไปประมาณถึงบ้านก็คงจะสัก 4 ทุ่มพอดีครับ คนมันดูไม่ดูก็จะปิดไลฟ์ครับ เมื่อวานคนดูเยอะมากนะคนแบบวุบวับวุบวับแบบโอ้โฮ เมื่อวานคนดูเยอะมาก วันนี้คนหายไปไหนหมดเนี่ย สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ พูดคุยคอมเมนต์กันได้นะครับ หรืออาจจะแบบมองไม่ค่อยเห็นหน้าผมนะเพราะ บางทีมันก็ไม่มีแสงนะครับ ขออภัยนิดหนึ่งนะ หรือใครอยากให้ผมร้องเพลงก็ลอง request มาได้นะครับ เผื่อผมจะร้องให้ได้ แต่ส่วนใหญ่ถ้าผมจะร้องผมก็จะร้องแบบว่าเป็น สวัสดีครับสวัสดีคนดูด้วยนะครับ ผมจะร้องเป็นพวกไอ้เนี่ย อะไรวะ ลืมอะ ลืมแป๊บหนึ่งผมลืมเนื้อเพลงวะ ฝนที่ตกทางนู้นหนาวถึงไม่ใช่คนละเพลง อะไรวะแป๊บหนึ่งผมลืมอะผมลืมว่ะแป๊บหนึ่งนะ คือมันเราสามารถที่จะเปิด Sing a Song ได้เปล่า ครับคือผมขออนุญาตแบบเปิด Sing a Song แป๊บหนึ่ง ผมจะเปิด Sing a Song ก่อนนะครับแป๊บหนึ่งผมหาเนื้อเพลงก่อนนะ Chrome อะแป๊บหนึ่งนะผมอาจจะไม่ได้อ่านแบบหน้าจอนะครับ พูดเปิดไมค์เปิดเมนไอ้คอมเมนต์พูดคุยได้นะครับใครอยากให้ผมร้องเพลงอะไรก็ request กันได้ ฝน อ๋อ ฝนตกอีกแล้วเออใช่ ผมชอบเพลงนี้ นี่เดี๋ยวผมจะลองแบบร้องให้ฟังดู เสียงน่าจะเพี้ยน ฝนตกอีกแล้ว คืนนี้คงหนาวกว่าคืนไหนๆ ตัวฉันก็ใช้ชีวิต ไป แค่ผ่านผ่านไป เท่านั้น เท่านั้น ก็คิดถึงเธอ อยากรู้ว่าเธอน่ะเป็นเช่นไร ตัวฉันก็เลยกดเบอร์โทรไป แบบไม่ตั้งใจ เท่านั้น สวัสดีครับ Hi Hi Hello Hello I didn't met hello เท่านั้น แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อมจะไป ในคืนที่ฝนโปรยลงมา อากาศชื้นนะคืนนี้ ระวังหนาวนะแบบนี้ ก่อนเข้านอนเป่าผมให้ดี ฉันกลัวเธอจะไม่สบาย ที่โทรมาหาเธอกดมาแบบไม่ได้ตั้งใจ ไม่ได้คิดอะไร แค่กลัวเธอไม่สบายเท่านั้น เท่านั้น สวัสดีคุณมาเรียลิตเติ้ลด้วยครับ Hello, welcome to my channel. แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อม ฉันพร้อมจะไป แค่อยากจะรู้ว่าตรงที่เธอยืนนั้น มีฝนตกไหม สบายดีไหม เธอกลัวฟ้าร้องหรือเปล่า ถ้าหากตรงนั้นไม่มีใคร ฉันพร้อม ฉันพร้อมจะไป เพลงฝนตกไหมครับ แต่ฉันก็รู้ดีว่าข้างๆเธอนั้น มีเขาใช่ไหม และคนคนนั้นดูแลเธอดีหรือเปล่า ถ้าเธอยิ้มฉันก็ดีใจ แค่ตรงนี้ฉันไม่มีใคร ในคืนที่ฝนโปรยลงมา เย่จบแล้ว เชี่ยเพลงแบบอุ๊ยกูร้องเพลงจบได้ ทึ่งว่ะ สวัสดีครับคุณ VLOC ด้วยนะครับ ทักทายครับผม ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์นะครับ ก็ถ้าอยากเป็นกำลังใจก็ช่วยกระทืบไลค์นะ <laughs> กดไลค์กดไลค์ขอโทษกดไลค์กดแชร์นะครับกด Subscribe กันด้วยนะครับ เป็นกำลังใจที่ดีมากแล้วก็ขอบคุณล่วงหน้าครับผม ใครอยากให้ร้องเพลงอะไรก็ลองขอมาได้นะครับ ขอเป็นเพลงที่มันร้องง่ายแบบเพลงภาษาคน แบบเพลงอังกฤษก็ยังพอว่านะเพลงแบบต่างชาติอะไรเงี้ย ญี่ปุ่นนิดหน่อยนะครับ บางเพลง เพราะมันไม่ได้ร้องง่าย กูก็จะร้องแบบดำน้ำ ขอโทษขอโทษ ถึงบ้านแล้วทุกคน ถึงบ้านแล้วครับ ยินดีด้วย เจอกันใหม่ทุกคน บ๊ายบาย ผมมาไลฟ์แค่นี้แหละวันเนี้ย พอแล้วเหนื่อย